ทหารทั้งปวงที่ควบม้าติดตามมานั้นน่ะ ก็ไม่รู้ซุนเกียนไปไหนซุนเกียนคนไหนก็จำได้แต่หมวกอะ จำได้แต่หมวกเป็นสำคัญ หัวหยงก็คิดว่า คือที่โจเมาใส่หมวกซุนเกียนเนี่ย หมวกลักษณะมันต่างกัน หัวหยงก็คิดว่าซุนเกียนไปทางนี้ ก็รีบควบม้าไล่ติดตามโจเมาไป ฝ่ายโจเมาควบม้าหนีเตลิดไปนั้นเห็นจวนตัวเขาแล้ว ก็ถอดหมวก สวมต่อไม้เข้าไว้ ถอดหมวกสวม ต่อไม้ไว้แล้วตัวเองก็รีบควบม้าเพ่นเตลิดเข้าป่าไป ขณะเมื่อหัวหยงไล่ติดตามเรียมันเวลากลางคืน ก็เริ่มรบกันในสองยามแล้ว ก็ไม่รู้กลอุบายของโจเมา เห็นหมวกอยู่งั้น หมวกมันอยู่นิ่งนี่ก็เหมือนคนนิ่งอยู่ฉะนั้นเนี่ย ก็จึงสั่งให้ทหารล้อมต่อไม้นั้นก็ไว้ ทหารทั้งปวงก็ล้อมแล้วเกาทันยิงเข้าไป ยิงเกาทันใส่ต่อไม้อยู่เป็นช้านาน ก็ไม่เห็นไหวติง หัวหยงจึงพาทหารเข้าไปดู ก็เห็นหมวกสวมต่อไม้อยู่อย่างนั้น เพราะนั้นว่าโจเมานี่ หัวดี <laughs> โจเมาควบม้าหนีรอดไปได้ทิ้งหมวกไว้เขา หลงกันอยู่อย่างนั้น โจเมาครั้นหนีเข้าไปในป่า ก็หยุดมาแอบดู ก็เห็นหัวหยงกับฐานทั้งปวง หลงล้อมต่อไม้ไว้อะ โจเมาก็ชักมาหวนกลับหลังมาจะฟันหัวหยง หัวหยงเหลือบไปเห็นเข้า ชักมากลับหน้ามาร้องตวาด แล้วก็พร้อมกันนั้นก็เอางาฟันถูกโจเมา ตัวขาดออกเป็นสองท่อน ถึงแก่ความตายไปทันทีเลยทีเดียว นี่โจเมา กลับมาเสียชีวิตเพราะความประมาทแก่ศัตรูไปเสียอย่างนี้ เอาหวนกลับมาจะฆ่าเขาเข้าคิดว่าคงจะกระทำได้ แต่ว่า หัวหยงคนเนี้ย เจ้ามีดฆ่าไก่ของตังโต๊ะเล่มเนี้ย ก็มีความสามารถพอตัวอยู่ทีเดียว หันกลับมาได้ทัน ฟันโจเมาตัวขาดเป็นสองท่อน แล้วพอรุ่งเช้า หัวหยง ก็คุมทหารกลับเข้าไปในด่าน เมืองหลวงท่านผู้ฟังครับ นี่เราเพิ่งดำเนินความ เรื่องราว ของสามก๊กมาได้เพียง10 ตอนเท่านั้น นี่มาตอนนี้เราก็ได้พอมองเห็นอะไรที่มัน เราอาจจะคิดว่าแปลกนะครับ เราอาจจะคิดว่าแปลก นี่แหละครับ ธรรมชาติ นะครับเป็นธรรมชาติของคน ที่เรามีโอกาสเหลือเกิน มีโอกาสกว่าผู้อื่นเขา คือมีโอกาสบอกตนเองเนี่ย เอาว่า เป็นผู้ประเสริฐว่างั้นนะครับ ทีนี้เนี่ยเอาที่เขาว่ากันมาอย่างนี้ เปาสิ้นก็เกรงเหลือเกินว่าซุนเกียนจะชนะ ทั้งที่ยกมาก็เพื่อการอันเดียวกันเนี่ยกระทำกันก็เพื่อการอันเดียวกันเนี่ย แต่ว่าเจ้าสิ่งที่มัน แฝงมันฝังอยู่ในตัวบุคคลทั้งหลายเหล่านี้มันต่างกันอยู่ทั้งนั้น ท่านว่ากิเลสนะครับ หรือเจ้าความอยากได้อยากดีของตนมาก จึงเกิดความ อยากให้ผู้อื่นไม่ได้ไม่ดี มันทนไม่ได้นี่ครับทนไม่ได้ ส่งเปาโตงน้องชายไปตาย เจ้าอ้วนสุดนั่นไปฟังลูกน้องคนหนึ่งพูดอย่างนั้นอย่างนี้เข้า ก็เกรงว่าซุนเกียนจะชนะซะอีกอ่ะ ไม่ส่งเสบียงให้เสียช่างอย่างนั้นแหละ ก็เป็นว่าอย่างไรก็ตามแต่กองทัพซุนเกียนก็แตก ก็กองทัพหน้าซุนเกียนซุนเกียนจะเก่งกาจมีลูกน้องสามารถอย่างไรก็ตามเถอะ ก็แตกเตลิด โจเมาคนนี้หัวดี นะครับหลอกหัวหยงซะงงไปละแต่แล้วตัวเองก็ เข้ามาตายซะอีกแหละ จาก สุภาษิตโบราณ โดยคุณประยง อนันทวงศ์ คนใจสูง ย่อมคิดเหมือนกัน สามก๊กเราผ่านมา10 ตอนแล้วนะครับ ก็ เอาตอนที่ผ่านมาเมื่อวานนี้ ผู้ที่ ท่านว่า มี ใจเป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกัน เจ็บร้อนด้วยแผ่นดิน ยกทัพยกกองมา17 18หัวเมือง รวมกันมา มีการสบถสาบานปฏิญาณตนกันเข้มแข็งละ จะสาบานก็ว่าไงก็ว่ากันไป ทีนี้ ในกลุ่มบุคคลต่างๆเหล่านี้ ก็ยังมีอยู่เป็นปกติมาจนถึงบัดนี้นะครับเป็นปกติ คือท่านเหล่านี้มีความรู้สึกอยู่อย่างหนึ่ง ที่แกะไม่ออก คือมีความกลัวอยู่ประการหนึ่ง กลัวคนอื่นจะดีกว่าเนี่ยสำคัญในตรงนี้ ซุนเกียนเป็นกองหน้า คนนั้นก็กลัวว่าซุนเกียนจะได้หน้า ซุนเกียนจะดีกว่าซุนเกียนจะเก่งกว่า เอา เปาตงส่งเปาซุ่นไปชิงหน้า เปาซุ่นตาย อ้วนสุด น้องชายท่านอ้วนเสี้ยว ก็ไม่ยอมส่งเสบียงไปให้แก่ซุนเกียน เพราะเกรงว่าจะชนะ <laughs> นี่ มันน่าขำ นะครับน่าขำปนแค้นหน่อยๆเป็นอันว่ากองทัพซุนเกียนถูกตีเตลิดไปเลยก็แล้วกันล่ะว่ากันย่อๆซุนเกียนรอดชีวิตไปได้โดยโจเมา ซึ่งเป็นทหารเอกของซุนเกียนคนหนึ่ง ออกอุบายเปลี่ยนหมวกกัน แล้วตัวเองก็ขับมาหนีไปเอาหมวกไปสวมหัวตอเข้าไว้ แต่แล้วโจเมาหวนกลับมาจะฆ่าเขาเอาละนี่ก็ธรรมดา พลาดพลั้งถูกเขาฆ่าตายไป เป็นอันว่า ซุนเกียนแตกเพลิด หัวหยง เจ้ามีดฆ่าไก่เล่มนี้ของ ตั๋งโต๊ะนี่สำคัญทีเดียว เรียกว่าได้ชัยชนะกลับเข้ามาละ หัวหยงได้ชัยชนะ เมื่อวานความเนี่ยมายุติลงตรงนี้นะครับ ทีนี้กล่าวฝ่ายทหารเอกของซุนเกียนอีก3 คน เทียเภาอุยกายฮันตง บุคคลทั้งสามนี่ จะมีบทบาทต่อไปถึงชั้นลูกของซุนเกียนคือซุนกวนนะครับ ข้างฝ่ายเทียเภาอุยกายฮันตงกับทหารทั้งปวง ที่ยังเหลืออยู่แตกเพลิดไปนั้นก็ไปพบกับซุนเกียน ซึ่งเตลิดไปเหมือนกันเอาไปพบกันเข้า ก็พากันกลับมายังค่ายเลียงตง แล้วก็มีหนังสือบอกไปถึงอ้วนเซียว ตามที่ได้รบพุ่งกัน ก็คือ แจ้งความพ่ายแพ้สูญเสียเพลียงพล้ำให้ทราบ อ้วนเซียว ผู้เป็นแม่ทัพใหญ่มีอาญาสิทธิ์ในบรรดา17หัวเมืองนี่ ได้แจ้งในหนังสือนั้นก็มีความเศร้าหมองยิ่งนัก ก็จึงเรียกหาหัวเมืองมาปรึกษากันทีเดียวว่า ซุนเกียนนี้ก็เป็นทหารกล้าแข็ง ซึ่งเสียทีแก่หัวหยงดังนี้เนี่ย จะคิดประการใด อันหนึ่งเปาสิ้น รอบให้เปาตงผู้น้องไปชิงรบ จนตัวตาย ก็เสียทหารเป็นอันมาก นายทัพนายกองทั้งปวงเนี่ย ยังไม่ได้ว่าประการใด ขณะนั้นอ้วนเสียวเห็นเล่าปีกวนอูเตียวหุย ยืนอยู่ข้างหลังกองซุนจ้าน ทั้งสามคนเนี่ย รูปร่างโตใหญ่ และมีกริยาดังยิ้มเยาะ เล่าปีกวนอูเตียวหุย ผู้เคยตะลุยรบมาด้วยทหารกองน้อยๆของตน อย่างฉกาจฉกรรจ์มาแล้วเนี่ย ก็คงจะจริงอยู่ ลักษณะ คงจะไม่หวั่นหวาดไม่วิตกแต่ประการใดอย่างไร แต่ท่านเสี่ยวแซ่อ้วนนี่ก็เห็นเป็นยิ้มเยาะนะ ก็ถามกองซุนจ้านว่า สามคนที่ยืนอยู่ข้างหลังท่านน่ะชื่อใด กองซุนจ้านก็จูงมือเล่าปีออกไปยืนข้างหน้าแล้วก็บอกว่าคนนี้ ชื่อเล่าปี เป็นเพื่อนศิษย์เรียนหนังสือมากับข้าพเจ้าแต่ก่อน เป็นศิษย์อาจารย์เดียวกัน บัดนี้ได้เป็นเจ้าเมืองเพ่งง่วนกวน ข้างเจ้าโจเม้งเต้โฉเจ้าหนุ่มหัวไวประหลาดผู้เนี้ย ก็จึงว่า อ๋อเล่าปีคนนี้นี่ ครั้งโจรพวกผ้าเหลืองนี่ก็ได้ไปช่วยรบ นี่โจโฉจำได้ มีลักษณะที่ดีประการหนึ่งทีเดียวของโจโฉเขาละ กองซุนจ้านนั้นก็จึงตอบว่า อันเล่าปีนี้เป็นเชื้อพระวงศ์พระเจ้าเฮียนเต มีความชอบต่อแผ่นดินมาหลายครั้ง แล้วกองซุนจ้านก็ให้เล่าปีเนี่ยคำนับอ้วนเสี้ยว อ้วนเสี้ยวก็เชิญให้เล่าปีนั่งณที่อันสมควร ขณะนั้น เจ้าสองทหารเสือน้องร่วมสาบานน่ะ ก็เข้าไปยืนอยู่หลังเล่าปี ในลักษณะของ องครักษ์ผู้พิทักษ์ที่จงรักภักดีต่อเล่าปี ทีนี้ กล่าวไปข้างฝ่ายเจ้ามีดฆ่าไก่คือ หัวหยง ผู้ได้ชัยชนะมา หัวหยงเนี่ย คุมทหารมาถึงหน้าค่ายอ้วนเสี้ยวทีเดียว เรียกว่าคุมทหารมาถึงหน้าค่ายใหญ่ของ กองทัพ ที่อาสาจะเข้ามาปราบปรามบ้านเมืองเนี่ย แล้วค่อยทหารเอาไม้ยาว เสียบหมวกซุนเกียนแกว่งแล้วก็ร้องประกาศว่า ไอ้ราวหัวเมืองบ้านนอกที่เป็นกบฏ แต่งให้ซุนเกียนยกไปรบนั้น กูก็ตีแตก ฆ่าทหารตายเสียไปนั้นมากแล้ว บัดนี้ใครอ่ะ ซึ่งเป็นตัวนายน่ะ ให้เร่งยกออกมารบกัน นี่คือการท้ารบละ มาใช้ได้ยินเช่นนั้นก่อนเนื้อความก็ไปแจ้งแก่ท่าน แม่ทัพใหญ่ผู้มีอาญาสิทธิ์คือท่าน อ้วนเสียว อ้วนเสี้ยวก็ปรึกษาแก่นายทัพนายกองว่า หัวหยง ยกออกมาดังนี้ ผู้ใดจะอาสาไปด้วยได้ ขณะนั้นยูสิทธ ทหารของอ้วนสุดก็รับอาสาทีเดียว ว่าข้าพเจ้าจะขออาสาออกไปรบด้วยหัวหยง อ้วนเสี้ยวได้ยินดังนั้นก็เกณฑ์ทหารให้แก่ยูสิท ยูสิทก็ยกทหารออกไปรบกับหัวหยง สู้รบได้3เพลง หัวหยงก็เอางาฟันยูสิทตกมาตาย นี่ยูสิท ทหารเอกของ อ้วนสุด น้องอ้วนเสี้ยว มาชายก็กลับเอาเนื้อความมารายงานแก่อ้วนเสี้ยว ว่าตายแล้ว ที่ออกไปเนี่ย บูกันได้3เพลง ตายแล้ว เข้ามารายงานแล้ว บรรดาหัวเมืองทั้งปวงก็ปรึกษากันเดียวว่า ครั้งนี้ ใครจะอาสาออกไปรบด้วยหัวหยงได้ หันฮก เจ้าเมืองกิจิ๋ว ก็จึงว่า ข้าพเจ้ามีทหารเอกคนหนึ่ง ชื่อ พัวหอง จะขออาสาไปตัดศีรษะหัวหยงมาให้จงได้ อ้วนเสี่ยวก็มีความยินดีก็เกณฑ์ทหารให้ พัวหองก็แต่งตัวใส่เกราะ เครื่องรบครบครัน ขี่ม้าถือขวานใหญ่เป็นอาวุธ ยกทหารออกไปรบกับหัวหยง ออกไปต่อสู้กันได้3เพลงอีกแหละ หัวหยงก็เอางาฟันถูกพัวหอง ตกมาตายอีกคนหนึ่ง เอาเป็นสองละเป็นสองละ มาชัยก็รีบเอาเนื้อความเข้ามาแจ้งแก่อ้วนเสี้ยว ว่าบัดนี้ พัวหอง ท่านนายทหารเอกของหันฮก ออกไปสู้รบกับหัวหยง ทหารตังโต๊ะ3เพลง ก็ถึงแก่ความตายแล้ว ด้วยเงาของหัวหยง นายทัพนายกองรู้นั้นก็ตกใจ อ้วนเสี้ยวก็จึงว่า ทหารเอกของเราสองคน ชื่องันเหลียงและบุญทิว ก็ยังมาไม่ถึง ถ้ามาถึงแล้วเราจะกลัวอะไรกับหัวหยงคนนี้ แต่ว่าครั้งนี้ จะได้ใครอาสาออกไปรบได้ ขณะนั้น กวนอู เจ้านักรบ ซึ่งจัดอยู่ในระดับทหารเลว คือตอนนี้กวนอูเตียหุยไม่มีตำแหน่งไม่มี ยศถาบรรดาศักดิ์ประการใดอย่างไรทั้งนั้นน่ะ กวนอูนั้นซึ่งยืนอยู่ข้างหลังเล่าปี่ ก็กล่าวอาสาแก่อ้วนเสี้ยวขึ้นว่า ข้าพเจ้าจะขออาสา ไปตัดเอาศีรษะหัวหยงมาให้ท่าน อ้วนเสี้ยวพอได้ยินดังนี้เขาก็ถามทีเดียวว่า ซึ่งมารับอาสาเนี่ยเจ้าเป็นทหารตำแหน่งใด กองซุนจ้าน ก็ออกรับแทนทีเดียวว่าคนนี้ ชื่อกวนหยุนฉางอู ผู้น้องเล่าปี่ เป็นทหารม้าถือเกาทัน อ้วนเสี้ยวได้ยินกองซุนจ้านบอกอย่างนั้นนี่มันไม่มียศไม่มีศักดิ์ มัน ไม่มีความหมายเลยก็โกรธทีเดียว ก็ร้องกระวาดว่า กวนอูน่ะเป็นแต่ทหารม้าเลว มาดูหมิ่นนายทัพนายกองหัวมือทั้งปวง บังอาจ เข้ามารับอาสา และทหารหัวเมืองทั้งปวงนี่ก็ยังมีอยู่เป็นอันมาก พอที่จะทำการศึกสืบไปได้ มีจำเป็นต้องใช้ทหารเลวให้เสื่อมเกียรติ อ้วนเสี้ยวด่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็สั่งให้ทหารขับไล่กวนอูไปเสีย ให้ขับออกไป แต่เจ้าทหารหนุ่ม ที่มีอะไรเป็นพิเศษพิเศษอยู่คนนี้คือ โจโฉ โจโฉ ก็ถ้าจะว่าตำแหน่งเขาก็ตำแหน่งรองอ่ะ โจโฉก็ห้ามอ้วนเสี้ยวว่า ท่านกังลูท่านอย่าเพิ่งโกรธไปก่อน ท่าทีกวนอูทหารผู้นี้ จะมีฝีมือกล้าหาญอยู่จึงขันอาสา เมื่อเขาอาสาแล้ว ถ้าไม่สมดังปาก เขาว่านะค่อยเอาโทษถึงตายภายหลังก็ได้ และในใจโจโฉนั้น ก็ดีดลูกคิดรางแก้วของตนต่อไปว่าไม่ต้องลงทุนประการใดอย่างไรอ่ะ ก็เจ้าคนนี้มันอาสาออกไปรบ ถ้ามันไม่มีฝีมือ มันก็จะต้องตายด้วยอาวุธ ของหัวหยง ก็หมดเรื่อง ก็ไม่เห็นต้องเสียหายอะไร จะว่าเสียหน้าเสียตาเสียเกียรติเสียยศประการใดอย่างไรแต่ถ้า เจ้าทหารผู้มีลักษณะทีท่าอันสง่างามผู้นี้ มันได้ชัยชนะกลับมาละ มันเป็นกำไรมหาศาล กวนอูดีดลูกคิดรางแก้วในใจดังนี้แล้วเนี่ย ก็บอกแกเล่าปี่ไปว่า ถ้าไม่สมดังปากว่าค่อยเอาโทษถึงตายภายหลังก็ได้ อ้วนเสี้ยวก็จึงว่า กวนอูเป็นทหารเลว ครั้นใช่ออกไปรบกับหัวหยง หัวหยงก็จะหัวเราะเย้ยเล่น ว่าในกองทัพเราเนี่ย ไม่มีทหารเอกแล้ว โจโฉนั้นก็จึงว่า ข้าพเจ้าเห็นรูปร่างกวนอูนี้โตใหญ่คมสันอยู่ เห็นสมที่จะเป็นทหารเอกได้ และหัวหยงน่ะ ก็จะไม่รู้แต่อย่างไรหรอกว่าเป็นทหารเลว โจโฉกล่าวแก้ให้ดังนี้ ขณะนั้นกวนอูก็จึงพูดขึ้นว่า ข้าพเจ้าจะอาสาออกไปครั้งนี้ ถ้ามิได้ศีรษะหัวหยงเข้ามา ก็ขอท่านจงเพียงแต่ เอาศีรษะข้าพเจ้าไว้แทนเถิด กวนอูถวายหัวเลย อ้วนเสี้ยวได้ยินดังนั้นก็มีความยินดี คือที่ยินดีนะ ยินดีที่ว่าเจ้ากวนอูทหารเลวคนนี้จะได้ตายพ้นหน้าไปเสียเท่านั้นหรอก มิใช่ยินดีว่าจะได้ออกไปชนะศัตรูแต่อย่างไรหรอก ก็เกณฑ์ทหารจำนวนหนึ่งให้แก่กวนอู โจโฉนั้น ก็ให้อุ่นสุราก่อน แล้วก็รินสุราใส่จอกมายื่นให้แก่กวนอู กวนอูก็คำนับด้วยนอบน้อมและกล่าวว่า ข้าพเจ้า เป็นแต่ทหารเลว ซึ่งท่านจะให้สุรากินนั้น ก็ขอท่านงดไว้ก่อน เมื่อใดข้าพเจ้าออกไป และได้ศีรษะหัวหยงเข้ามาแล้ว ข้าพเจ้าจึงจะรับเอาสุราของท่านกิน กวนอูกล่าวดังนี้ ขอออกไปรบก่อน เดี๋ยวจะกลับมากิน แล้วกวนอูก็ขี่ม้าถือง้าว ออกไปรบกับหัวหยง ฝ่ายหัวเมืองทั้งปวงซึ่งอยู่ในค่ายนั้นได้ยินเสียงกลองมารอกอื้ออึงก็ ชวนกันออกไปดูกวนอู ไอ้ทหารเลวตัวนี้ ที่ไม่รู้จักที่ตาย กล้ามาอาสาทั้งไม่ได้มีอะไรแลกเปลี่ยนด้วยเลยจักนิดเดียว เจ้าคนนี้มันเก่งกาจอย่างไรอวดดีอย่างไรโง่เง่าอย่างไรจะออกไปดูกวนอูรบกับหัวหยงสักหน่อย บรรดาท่านหัวเมืองทั้งปวงก็เดินสายออกไปครั้นไปถึงประตูค่าย ก็เห็นเจ้ากวน ยุนฉางอู หิ้วเอาศีรษะหัวหยงกลับเข้ามาโยนทิ้งไว้ตรงหน้าค่ายเลย นายทัพนายกองทัพบกนั้นก็ดีใจ ก็พากวนอูเข้าไปในค่าย โจโฉ ก็เอาสุราจอกนั้นคือที่รินไว้แล้วนะออกมาคำนับ ส่งให้แก่กวนอู กวนอูก็คำนับตอบ แล้วก็รับเอาสุราจอกนั้นมากิน สุรานั้นยังอุ่นอยู่ ความในตอนนี้เพียงนิดหนึ่งเท่านี้ จากสามก๊กฉบับวณิพกของยาขอบเนี่ย ท่านได้กล่าวบรรยายให้เราเข้าใจไว้ถึง เหตุการณ์ถึงภูมิประเทศว่าสุราเนี่ยทำไมต้องอุ่น เพราะอากาศมันหนาว ก็ต้องอุ่นสุราเนี่ยให้มันร้อนก่อนหรือมันอุ่นๆจะได้ดื่มได้ แต่ในขณะที่เป็นฤดูหนาวอันเยือกเย็นนั้นน่ะ กวนอูออกไปรบแล้วกลับเข้ามาพร้อมกับศีรษะของศัตรู ช่วงระยะเวลาที่สุรานั้นน่ะ ยังอุ่นอยู่เนี่ย แสดงเห็นถึงความสามารถเก่งกาจรวดเร็วอาจหาญปานใดของ กวนหยุนฉางอูผู้นี้ ทีนี้ ในขณะนั้น เจ้าเตียวอีเต้หุยอ่ะ เตียวหุยก็เอาบ้างทีเดียว เตียวหุยก็ลุกขึ้นว่าแกนายทัพนายกองทั้งปวงว่า กวนอูพี่ข้าพเจ้าได้อาสาตัดศีรษะหัวหยงมาให้แล้ว บัดนี้ข้าพเจ้าผู้น้อง จะขออาสาตีเข้าไปในเมืองหลวง จะจับไอ้ตังโต๊ะมาให้ท่าน นี่เตียวหุยเอาอย่างนี้ คือกวนอูเพียงตัดศีรษะฐานเอก ตังโต๊ะมา เตียวหุยนี่อาสาจะตีเข้าไปในเมืองหลวงเลย อ้วนเสี้ยวได้ยินก็โกรธ บุคคลผู้นี้พร้อมที่จะโกรธอยู่ทุกขณะเพราะความเป็นผู้มีอำนาจอยู่ในกำมือ ผู้มีอำนาจท่านก็พร้อมที่จะโกรธของท่านละ อ้วนเสี้ยวก็ร้องตวาดทีเดียวว่า บรรดานายทัพนายกองทั้งปวงยังไม่ได้ปรึกษาว่ากล่าวประการใด ตัวนี้เป็นแต่ทหารเลว องอาจอย่างไรจะเข้ามาอาสาหักหน้าผู้ใหญ่ทั้งนี้ เห็นว่าตัวนี้เป็นคนหยาบช้านัก อ้วนเสี้ยวด่าเสร็จสับก็สั่งให้ทหารขับเตียวหุยให้ออกไปใน นอกที่ประชุมขุนนางนายทหารในที่นี้ โจเมงเตโฉ บุคคลผู้นี้สิ เป็นบุคคลที่มีหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ในตัวเขามากอยู่ โจโฉกับมองเห็นอีกด้านอีกทางหนึ่ง หรือกล่าวว่ามองได้ไกลกว่า โจโฉก็พูดว่า อันตัวอย่างธรรมเนียมศึกนั้น ถ้าผู้ใดมีความชอบในการสงคราม ก็จะปูนบำเหน็จตามสมควร ผู้ใดกระทำความผิด ก็จะลงโทษ ซึ่งจะมามัวถืออิสริยยศในท่ามกลางศึกดังนี้น่ะมิควร โจโฉกล่าวอย่างนี้พูดอย่างนี้ อ้วนเสี้ยวก็ ไม่พอใจโจโฉทีเดียวว่า ถ้าจะนับถือว่าทหารเลวมันเป็นเอกชนิสัย เราไม่ทำการสืบไปแล้วจะยกทหารของเรากลับไปเมืองปุดไห่ ท่านอ้วนกังลูเซียว จะละกิจการนี้เสียดื้อๆละด้วยความไม่พอใจ โจโฉก็จึงว่า อ้วนเสี้ยว นี่ขัดข้องกันแต่เนื้อความเล็กน้อยเพียงนี้ ถึงกระทั่งจะละการใหญ่เสียนั้นไม่ควร และโจโฉก็สั่งให้กองซุนจ้านเนี่ย พาเล่าปีกวนอูเตียหุยกลับไปยังค่ายที่อยู่เสีย เพื่อเป็นการระงับเหตุนี้เสีย แล้วโจโฉนั่นแหละ เป็นผู้สั่งให้ทหารเอาสุกรเป็ดไก่ รอบไปให้กำนันแก่เล่าปีกวนอูเตียวหุยถ้าเราจะมองลักษณะของคนนะครับ เราฟังสามก๊กกันในตอนนี้ เราใช้ความสุขุมต่อการฟังสักนิดนึง เราอย่าไป ตัดสินกันอย่างเมื่อก่อนว่าใครเป็นพระเอกใครเป็นผู้ร้าย ใครทำถูกใครทำผิดนะครับ เรามาดูกันทีละตอนทีละตอนกันไปเนี่ย อ้วนเสี้ยวนี่ท่านเป็นคนอย่างไร ส่วนเจ้าโจเม้งเต้โฉนี่ความจริงเป็นผู้ดำเนินการนี้โดยแท้ แต่โจโฉนี่เป็นคนอย่างไร นะครับมองคนอย่างไร ถ้าจะว่าไปโจโฉไม่ดูถูกคน นี่พูดถึงตอนนี้นะครับ ไม่ดูถูกเล่าปีกวนอูเตียวหุย ส่วนอ้วนเสี้ยวนั้นมีความแต่ ดูถูกดูแคลนอยู่ในใจอยู่ตลอดเวลาละ การกระทำของบุคคลทั้งสองนี้ต่างกันอยู่ ผลที่เกิดขึ้นแน่นอนละ ย่อมต่างกัน เอาทีนี้เรามาดำเนินความกันต่อไปว่าเมื่อหัวหยง ถูกกวนอู ออกไปแป๊บเดียว ตัดหัวมาแล้วเนี่ย ทหารของหัวหยงเป็นยังไงอะ ทหารของหัวหยง ที่เหลืออยู่เมื่อตัวนายเหลือแต่ตัวหัวไม่มี ทหารของหัวหยง ก็เตลิดเปิดเปิงกลับเข้าด่านกิสุยกวน ก็เข้าไปบอกเนื้อความแก่ลิซก ที่วางแผนการให้หัวหยงตีค่ายซุนเกียนได้แตกเนี่ยลิซกคนนี้ก็มีปัญญา ทหารก็เข้าไปแจ้งแก่ลิซกให้ทราบเราว่าบัดนี้ หัวหยงทหารเสือ เสียหัวให้แก่ทหารเลวอ้วนเสี้ยวไปแล้วล่ะ ลิซกก็มีหนังสือบอกไปถึงตั๋งโต๊ะทีเดียว ท่านตังจังยิงโต๊ะอัครมหาเสนาบดีผู้ยิ่งใหญ่เซียงกง อยู่ในเมืองหลวงนั่นน่ะ ตั๋งโต๊ะ พอรู้เรื่องเขาก็ตกใจทีเดียว ก็ เรียกลิยูที่ปรึกษาใหญ่ พร้อมกับลิโป้ ทหารคู่ใจ หรือบุตรสุดสวัสดิ์แห่งตน ทั้งสองได้เข้ามาปรึกษาทีเดียวว่าบัดนี้ หัวหยงตายเสียแล้ว เราจะคิดประการใด ลิยูก็จึงว่า ซึ่งหัวหยงเป็นทหารเอก มาตายเสียชนิ ดังท่านเสียทหารเลว10,000ก็ไม่เท่า และในกองทัพซึ่งยกมาทำการครั้งนี้ ข้าพเจ้าแจ้งว่าอ้วนเสี้ยวเป็นนายทัพใหญ่ และอ้วนหงุยซึ่งเป็นอาอ้วนเสี้ยวนั้น ก็เป็นขุนนางอยู่ในเมืองนี้ เกลือกว่าจะคบคิดกันเป็นไส้ศึก ขอให้จับอ้วนหงุยฆ่าเสียก่อน นี่ลิยู วางแผนเช่นนี้ให้ก่อนทีเดียว ตั๋งโต๊ะก็เห็นชอบด้วย ก็สั่งลิฉุยกุยกี ให้คุมฐาน500ไปจับตัวอ้วนหงุยพร้อมกับพรรคพวก